กินข้าวเหนียวไหมมาขาวกินข้าวมา เอาไหมข้าวไหม กินครับขาวกินข้าวเหนียวกินไหมน่ะ ไม่กินเหรอ เมื่อวานยังกินอยู่เลยเอ้า นี่กินไหม ใช่ไหม แหม ทำเป็นไม่กิน มานี่มา เอา จะเข้าไปทำไม ขาวมานี่เร็ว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  ทำอะไร ดูความสนเจ้าขาว ขนร่วงเต็มไปหมดเลยขาว กินไหมข้าวเหนียวอ่ะ ทำอะไรไปไหน รอเจ้าของเข้าห้องน้ำ มันก็ดักรอหน้าห้องน้ำไปแล้วไปไหนแล้ววิ่งออกหน้าห้องน้ำ ไปไหน กัดตู้จนขาดหมดเลย โซนนักกัดตู้ขาดหมดเลย ห้องก็ไม่เก็บห้องก็รกรก ขาวไปแล้วที่เขา เข้าไปทำไมหนูออกมาแล้วออกมาแล้ว มา ผมจะมาตีที่เขา ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา ทำอะไรข้างใน ออกมา เข้าไปทำไมข้างใน เข้าไปทำไมข้างใน เอาจุ๊บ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  เอาขาว ขาว ขาว ขาวออกทีวี เขาออกทางยูทูบอะขาว เคยเห็นไหมขาวเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ทำอะไรนะ ขนร่วงเต็มเลย ทำไงไม่ขนร่วง หันตูดให้แล้ว ไม่อยากออกแล้ว ไปดีกว่า ไม่เล่นด้วยเหรอ ขาวไปก่อนเด้อ ไปแล้วขาว บ๊ายบายแล้ว ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ